มีคนประนามว่าเขา เป็นบ้า ชีวิต ดาบวัช นี้นา เกิดมาเป็นลูกชาวนา เกิดมาจน สู้ทนดิ้นรนฝันฝ่า ปลูกตาลปลูกต้นไม้ทุกเวลา เกิดมาไม่มีใคร เจอ ดาบวัชไม่สน คำคนที่เขาดู หมิ่น ไม่ปลูกแล้วลูกจะเอาอะไรกิน คนทั้งแผ่นดินจะได้อะไรหายใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัชดำเนินสะดวกวันนี้ดาบวัชจะพาพี่พาน้องเรามาอัปเดตนะครับพี่น้องครับสวนป่าซึ่งปลูกเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมกับ ชุมชนวัดโรงเรียนนะครับพี่น้องครับโดยดำริของช่างน้องเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูสถานที่จริงเลยนะครับพี่น้องครับหลังจากผ่านไปน่าจะประมาณหลายเดือนอยู่เนาะ กับ ไม้ป่า นะครับสวัสดีครับช่างน้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ช่างน้องครับเป็นมายังไงครับสวนตรงนี้เผื่อพี่น้องเราเข้ามาชมทีหลังเนาะ
ตรงนี้สมัยก่อนมันรก มันรก แล้วก็พอดีทางโรงเรียนเขาก็ กบสระเหมือนสมัยก่อนมันจะมีสระน้ำ
ครับ
แต่นี้เวลากบสระเสร็จมันเตียนเสร็จ มันมีพิธีเผาศพหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ากลิ่นน้ำมันเขาเรียกกลิ่นน้ำมันเอ่อน้ำมันก๊าซมันก็ปลิวเข้ามาหา
อืม
มันก็มีกลิ่นส่งผลตอนเด็กนักเรียน
อ๋อ
อ่าผอ.ท่านก็เลย ให้เรา ขอความอนุเคราะห์ ให้เราปลูกต้นไม้
ครับ
แต่นี้เราก็ อยากจะให้มันล่มเร็วๆนะให้มันบังตาเร็วๆเพื่ออะไรเราก็ลงทุนล้อม ต้นสาทร แต่นี้บังเอิญมันช่วงหน้าแล้งไงมัน แล้ง มันร้อนแล้วปีนี้มันขึ้นต้องยอมรับว่ามันแล้งสาหัส ปีที่ผ่านมาครับมันแล้งสาหัสมาก ต้นสาทรที่เราล้อม ยางนาที่เราล้อมมันก็เลยตายตายเราก็เลยปลูกใหม่เพราะเราเห็นว่าไม่รอดแน่เราก็เลยปลูกใหม่เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับ
ปลูกยางนาเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีก แต่ที่ยางนามันมันก็โตช้า เพราะมันเพราะเมืองกาญมันเป็นเมืองที่ร้อนแรงไง
อืม
เราก็เลยปลูก อะไรอะไอ้ก้ามปูจำทา
ฉำฉาจามจุลี
อ่าก้ามปูเพิ่มมาอีกให้มันรู้ไปเลยไม่ได้อย่างหนึ่งมันก็ต้องได้อย่างหนึ่ง
ก้ามปูนะครับ เอาสถานที่ตรงนี้ช่างน้องสถานที่ตรงนี้เรามันเป็นยังไงมันเป็นอยู่ตรงไหน
เพื่อไม่ให้เสียเวลา อยู่ อยู่โรงเรียน บ้านหนองบัวครับตำบลกอนโด
โรงเรียน โอ้โรงเรียนบ้านหนองบัวแล้วก็
นี่หลังโรงเรียนเลยครับติดกับวัด
ติดกับวัดเลย
ติดกับวัดหนองบัวครับ
โอ้นะครับ
ตอนเนื้อที่หลังโรงเรียนนี่ก็ประมาณสักสองสองสองไร่เพราะมันปลูกไปประมาณสี่สี่ร้อยกว่าต้นอะไรประมาณเนี้ย
อืมพื้นที่ตรงนี้นะพี่น้องเนาะ
ครับ
น้องช่างน้องเนาะสองไร่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ที่ที่ดาบว่ากำลังแผนกล้องให้ดูนะครับพี่น้องครับนี่คือประมาณสองไร่นะครับพี่น้องครับ
ครับ แต่นี้ ปลูกปลูกยางนาระยะสี่คูณสี่
ครับ
แต่นี้ปลูก สามฉาแปดคูณแปด
อ่า
แทรกเข้าไปอีก ไม่
ครับ
มันมันเพื่อไม่ให้เสียเวลามันต้องได้อย่างไหนอย่างหนึ่งอะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงครับเพราะลงทุน
ครับ
ก็สร้างด้วยใจเลยนะเนี่ย
อืม
อ่าสร้างสร้างด้วยแรงของใจเลย
เห็นช่างน้องวางระบบน้ำด้วย
ใช่
ในในเบื้องต้นนะเนาะ
โอ้โหแล้วเรายอมรับว่ามันแรงมากปีที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้
จนครูท่านครูทั้งโรงเรียนต้องมาเดินเปิดน้ำกัน
ครับ
เออเนี่ยมันก็ยังได้แค่นี้แหละ
ครับ
เพราะว่ายางนาหรืออะไรเงี้ยปีแรกมันก็จะขอเวลาตั้งตัวแล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืม
ฝนหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ฝนที่จะถึงนี้ค่อยว่ากันใหม่แต่ยางนาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็เราไม่รู้แหละแต่เรามี
ครับ เออ
ไอ้ต้น
มีจามจุรี มีฉำฉา มีก้ามปู
อ่าต้นก้ามปูปลูกคู่มั่งปลูกเดี่ยวมั่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ปลูกไว้ด้วยกัน
เนี่ย อ่าให้มันไอ้ตรงนี้ นี่ก็อีก ไอ้นี่มหาด
มีมหาดด้วย
อ่าเพราะตรงนี้มันเป็นหญ้าเพราะตรงนี้มันเป็นขี้เขาเรียกอะไรขี้กรวดอะไรเนี่ยขี้หินอะไรประมาณเนี้ย
เป็นกรวดเป็นหิน
ครับ
ดินไม่ค่อยดี เป็นเป็นสระเดิม
เป็นสระเดิม
แล้วมากลบ
สระเดิมเอากบเดินแล้วจะยุบมากเลยครับเนี่ยแถวนี้จะยุบมาก
อืม ครับ อืม
นี่ก็เลย
เนี่ยบางต้นก็สวยนะ
โอ้ย ครับ
บางต้นก็เนี่ยดูฟอร์มเขาก็โอเคเลยสำหรับยางนา
มัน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 แรงแสนสาหัสมากเลยปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม ครับ
เนี่ยมีฝนก็ฝนตกชุดเดียวก็หายไปนี่แหละนี่แหละฝนตกชุดเดียวก็หายไป
ครับ อืม
ครับ นี่ก็คือเราก็ได้ ฝากไว้ในแผ่นดิน
ครับ
เพราะตรงนี้มันคงทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเวลามีพิธี เผาศพหรืออะไรเงี้ยกลิ่นมันจะมา
ครับ
มันก็เลยต้องปลูกต้นไม้บังตาให้เด็กนักเรียนเขา
อืม
อ่าพอ
นี่คือจุดมุ่งหมายของเราโดยตรงเลย
อ่าจุด ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการเนาะฝากไว้ในแผ่นดินก็คือเรื่องราวของต้นไม้นะครับ
ครับ ฝากไว้ในแผ่นดิน ครับ ครับ
นะครับนี่นะครับพี่น้องครับระหว่างที่เผาศพเมนด้านนี้แล้วก็ฝั่งกันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เป็นการ เป็นฉากเนาะใช้ต้นไม้เป็นฉากเนาะช่างน้องเนาะ
ใช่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 เมื่อก่อนมันจะมีแท้งน้ำแล้วมันจะรกอะไรเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นเวลาเผาศพ
ครับ
อ่ามันก็จะไม่กลิ่นมันจะไม่มา
อืม
เราอุตส่าห์ล้อมต้นไม้ หมดไปเยอะ <laughs> ล้อมต้นไม้เพื่อจะมาบังตาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันแล้ง
ครับ ครับ นี่นะฮะต้นไม้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ในการที่จะ <coughs> มาใช้เป็นฉาก
กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเรานะครับ เข้าไปย้อนดูนะครับ กับคลิปที่เคยทำไว้แล้วนะครับ พี่น้องครับคลิปนั้นนะครับ ในการที่มาร่วมมือร่วมใจกันเนาะจากน้องเนาะ
ใจใจจริงตรงเนี้ยอยากได้ปลาดู
ครับ
แต่ตรงเนี้ยน้ำมันขัง
อืม
ตรงเนี้ยน้ำมันขัง
ครับ
ปลาดูก็ไปไม่รอดอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่แต่บริเวณนี้ปลาดูทั้งนั้นนะพวกปลาดูพวกมาค่าทั้งนั้นเลย
อืมเป็น ไม้เดิมเขาเนาะเหมือนจังน้องที่ชี้ไปด้านโน้นนะครับ
อ่า ครับ เพราะตรงนั้นมันไม่ไม่ลุ่มแต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ลุ่ม
ครับ
เราเราถูกหรือผิดก็ไม่รู้ละเอายางนาใส่
อืม ครับ
ในเมื่อ ยางนาจะรอดหรือไม่รอดก็เลยกันไว้อีกทีนึง
ไม่แน่ช่างน้องยางนาเขาชอบน้ำ <laughs> ยางนาตะเคียนเนี่ยลองลองวัดดู
ตอนนี้มัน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 ลุ่มไม่กี่เดือนไงครับพี่ดาบมันลุ่ม
แล้วก็หาย
มันก็หายมันก็เป็นพื้นที่แล้งเราเราเราต้องเอาพื้นที่ส่วนใหญ่อุณหภูมิส่วนใหญ่เลยประมาณเนี้ย
อื ม
ของเมืองกาญนะนะ
ครับครับ
เพราะเมื่อรอบข้างมันเป็นพวกประดู่พวกไม้แดงอะไรประมาณเนี้ย
ประดู อ๋อ
แต่เราเอายางนามาใส่มันจะฝืนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ถึงถึงเนี้ยมันจะเป็นที่ลุ่มก็จริงเลยครับ
อืม
ให้เห็นใบก็ก่อนก็แล้วกันค่อยๆโต
ครับ เห็นใบเห็นฟอร์มแล้วผมก็ว่าโอเคอยู่นะ
อ่าค่อยๆโตไป
เพราะว่าไซส์ที่ช่างน้องเอามานี่มีแต่ไซส์ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่เลย
กะว่าติดปั๊บให้พุ่งเลย
อ่าทั้งทั้ง รอบสนามฟุตบอล ก็ประดู
ครับ
พวกประดู
ไม่ใช่เฉพาะโซนนี้ด้วยนะครับ
อ่ามีสนามฟุตบอลรอบรอบโรงเรียนรอบวัดอะไรพวกนี้
สนามฟุตบอล ครับ คือ
เฉพาะ เฉพาะประดูของวัดก็ประมาณสามสี่ร้อยต้นที่ล้อมมาล้อมมาปลูกครับ
ครับ คือโรงเรียนวัดแห่งนี้ก็คือช่างน้องผูกพันอยู่แล้วตั้งแต่เดิม
ครับ
เกิดอยู่นี่
ครับ
เนาะก็เลยถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณ
ครับ
นะครับแล้วฝากไว้ในแผ่นดินด้วยกับการปลูกต้นไม้นี่สำคัญตรงนี้นะครับพี่น้องครับ
เออครับครับ ครับเรา เราสิ้นชื่อไปแล้วต้นไม้ยังอยู่
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินมาดูด้านนี้หน่อยเนาะนะครับเห็นว่าฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ เนี่ยมันมันยุบมากเดินแล้วมันจะ
ใช่
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับดินนิ่มเลยแหละ
ครับ
เหยียบลงไปนะครับ นี่นะฮะฟอร์มประมาณนี้นะครับสำหรับยางนานะครับ
เนี่ย เด็ก เด็กที่เรียน ปเรียนประถมปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีความผูกพันนะเพราะเขาเป็นคนปลูก
ครับ
เขาเป็นคนปลูกมันก็จะต้องมีความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเรามีตัวแทนแล้วแหละอะไรประมาณนี้
ครับ นี่ฮะบางหลุมก็สามเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ลงสามเลยบางหลุมนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเห็นชัดเจนเลยที่ช่างน้องพูดเมื่อกี้นะครับมีก้ามปูปลูกคู่ไปเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะฮะ ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งอะไม่รู้
อ่ะมันต้องต้องได้แน่ต้องได้แน่เออ
<laughs> ได้แน่ๆ นะครับ
<laughs> เพราะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับ
ว่า เราเหมือนกับแบบ เวลาผ่านไปวันหนึ่งมันก็หมดไปวันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยสู้อย่างนี้เลยดีกว่า
ครับ ไหนๆก็พร้อมกันเลย
อ่าพร้อมกันเลย
ได้สองชนิดเลยปลูกให้โตไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
นี่นะฮะ การวางแผนที่แบบว่าโอ้โห ถือว่าลงทุนครั้งเดียวเลยให้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับ
ไอ้ต้นไอ้ต้นก้ามปูบางทีนึกอยากจะใส่สามต้นให้มันแยกกันด้วยนะ
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
นี่นะฮะมาดูฟอร์มต้นนี้ สวยเลยกำลังสวยเลยนะ นะครับ
นี่เพิ่งปลูกมันไม่กี่นี่นะปลายฝนนี่เอง
ครับ
เพราะว่ามันแรงแรงมาก
นี่นะครับปัญหาของเมืองไทยแล้วเนาะอากาศคือมันแปรปรวน
ครับ เข้าพรรษากลางพรรษายังแรงอยู่เลย
ครับ
เนี่ยกลางพรรษายังแรงอยู่เลย
ครับ
มาตกทิ้งออกพรรษาครับจบกัน
หมดเลย
หมดเลยฝน
ดินเอ่อก็คือก็คือเป็นสระเดิมใช่ไหมช่างน้องแล้วก็เอาดินมากลบ
สระเดิมสระเดิม ครับครับ
นะครับ
ถ้าถ้าคนแถวภาคกลางเขาเรียกอะไรดินขี้นกยุงอ่ะมันจะเป็นหินนะครับ
อื มมีหินปนปนด้วย
หินอ่าขาวๆอะไรประมาณข้างหน้าครับ แต่ของเดิมเนี่ยประดู่แน่ๆเพราะมันมีอยู่
อืมนะครับนี่เป็น
ส่วนของวัด
ของเดิมนะครับพี่น้องครับเนี่ย
ครับ
ด้านโน้น ประดู่ไม้แดงนะครับมีมะค่าแต้ด้วยมั้งที่เห็นเห็น
ครับ อ่าใช่ใช่มะค่าแต้จะเยอะมากอ่า
ค่าแต้ แล้วก็ตะโก
แต่ตะขออะไรพวกนี้อ่าตะขอพวกนี้
ตะคอพวกนี้นะครับนี่คือไม้เดิมของวัด
ครับ นี่แหละ
อืม
ตรงนี้สี่ร้อยกว่าต้น
ครับ สี่ร้อยกว่าต้นนี้ก็คือกล้านี้ก็นำมาจากทางอีสานเนาะ
อ่าอันนี้รู้สึกว่าเอามาจากอ่า แก่งคอย
อืมนะครับผม
นี่แก่งคอยบ้านนาอะไรตรงนั้น
ครับครับ
นี่ตรงนี้ดูท่าทางจะรอด
ฟอร์มนะครับสวยนะครับถือว่าสวยเลยแหละ
ความสวย
ที่มองด้วยสายตาช่างน้องผมว่าน่าจะรอดหมดนะครับผมเพราะว่ามันหนึ่งแล้วมันไซส์ใหญ่ด้วยดู
<laughs> ครับ ครับ
ฉำฉาก้ามปูก็โตเลย
ครับ ครับ
เนี่ยนะครับพี่น้องครับคู่กันเลย
คู่กัน
นะ นี่
เพราะเรามันคู่กัน
เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับพี่น้องครับในการปลูกต้นไม้นะครับพี่น้องครับ ใครจะเอาหลายหลายชนิดมาใส่รวมกันก็ไม่ว่า
โอ้โหไม่ว่า
อยู่ที่การออกแบบไม่ไม่ผิดไม่ถูกเหมือนกับช่างน้องเคยพูดเป็นวลีประจำตัวเลย
ครับไม่ใช่ใช่ ต้นไม้ต้นไม้ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก
ป่าก็เหมือนกัน
ใช่ใจใจคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าคุณอยากได้ยังไงบางทีเราอยากได้เราไม่ได้ก็มีบางทีเราไม่อยากได้เราได้ก็มี
ครับ
มันไม่แน่มันมัน ชีวิต ต้นไม้เหมือนกันบางทีเราออกแบบมันไม่ได้ตามอย่างกับเราออกแบบก็มีบางทีก็ประสบความสำเร็จเกินคาดก็มี
ครับ อืม
โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมากทั้งครูทั้งคนคนของเราอะไรประมาณนี้เหนื่อยมากตรงเนี้ยเหนื่อยมากสองไร่ก็จริงแต่มันเป็นสองไร่ที่
ครับ
คนเขาเห็นกันเยอะอะไรเพราะมันเป็นที่แบบโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนเขาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็ต้อง น้ำอะไรพวกนี้ เยอะเยอะเยอะเหนื่อยเหนื่อยเยอะ
เข้าไปดูเนาะให้ให้เข้าไปย้อนอยู่ในคลิปแรกที่ดาบวัดได้ทำไว้นะครับพี่น้องครับวันนั้นน่ะดินยังขาวๆโพลนๆอยู่เลยพี่น้อง
ครับ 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 ครับ
มาปลูกป่าวันนั้นเนาะและ ก็คือ แต่ว่าผมชื่นใจอีกอย่างหนึ่งที่ช่างน้องได้วางระบบน้ำด้วยในครั้งนั้นตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยโอ้โหถ้าไม่มีน้ำนะตายหมด
ครับ
ตายหมด
อาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้
ใช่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 
นะครับ
ใช่
นี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือน
ทั้งครู ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งคนของเราอะไรอย่างเงี้ย แวะเวียนกันมาตลอดเลยนะ
ครับ
มาแวะเรียนมาตลอด ลืมเปิดลืมปิดน้ำก็มี <laughs> คืนทั้งคืนวันทั้งวันก็มี
<laughs> ครับ
อะไรประมาณนี้ยังได้แค่นี้เลย
ครับ
เนี่ยมันแรงมาก
เพราะนั้นเนาะช่างน้องเนาะอย่าโลกสวย
เออใช่ใช่ใช่
การทำอะไรอย่าโลกสวยเนี่ยต้องเอาใจใส่ต้องดูแลมันจริงๆครับต้นไม้
ใช่ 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 ใช่
สองสามปีแรกนี่เอาเรื่องเหมือนกัน
โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่องถ้ามาหวังว่า หญ้าโดยเฉพาะหญ้าเนี่ยถ้าเราไม่ตัด หน้าแล้งไฟจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ
ต้นไม้เนี่ยมันยิ่งกว่ามนุษย์นะ
อืม
มีร้อนมีหนาว
ครับ
มีฝนแต่ของต้นไม้นี่มีไฟอีก
ครับ
ไฟแล้วมันต้นไม้นี่มันหนีไฟไม่ได้ไงมันไม่มีเท้าไม่มี
ครับ
ไม่มีตีนเนี่ยพูดง่ายๆไอเรานี่ยังหนีได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ต้นไม้นี่มันหนีไฟไม่ได้
พี่น้องอาจจะจำได้นะครับวลีนี้ซึ่งในคลิปที่ผ่านมา สองสามคลิปช่างน้องได้พูดแบบนี้นะครับพี่น้องครับต้นไม้หนีไม่ได้จริงๆนะครับพี่น้องครับ
หนีเลื่อยก็หนีไม่ได้อะ
ครับเลื่อย
คุณจะฆ่าคุณจะเลื่อยยังไงมันก็หนีไม่ได้
ไฟ คนเอามีดไปตัด
ใช่
ก็เฉย
ใช่ใช่
เห็นไหมพี่น้องนะครับ
ถ้าเราเปรียบเสมือนชีวิตใครใครก็รักเราก็ไม่กล้าทำเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่เขาพูดไม่ได้
ครับ นี่นะฮะธรรมชาติชีวิตเขานะครับ
ธรรมชาติ
รอดแน่นอนนะครับผมดูแล้วฟอร์มรอดนะครับช่างน้องนะครับดูเห็นใบอ่อนแตกกันแตกแล้วก็ฟอร์ม
ครับ นี่ทางนี้ก็เป็นบริเวณของวัดแล้วนี่ประดูก็ประดู
ครับ
ผมล้อมมานี่พวกนี้ประดูบริเวณรอบ
อืม ไซส์ใหญ่นะครับพี่น้องครับประดู่
อ่ารอบวัด
คือล้อมมา นี่นะครับไปดูเอ่อประดู่ซึ่งไซส์ใหญ่ๆหน่อยเนาะในการล้อมมานะครับ
นี่ต้นนี่นี่ก็ต้น
ก็ ก็รอดนะครับพี่น้องครับประดู่นะฮะรอด
ประดู
เนี่ยนะฮะ
ของวัดประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าต้น โดยเฉพาะต้นนางกวักของวัดเขาจะงามมากต้นทะยิง
อืมครับ
ไม้ไม้ทางแถบอีสานนะเขาจะงามมาก
แต่ฝั่งโน้นนะไซส์ใหญ่ซึ่งช่างน้องได้ได้ล้อมมาเนาะน่าจะตายหมดเลย
ครับ ตายหมดเลย
ครับเป็นอะไรบ้างครับช่างน้องด้านนู้นนะ
ไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่า
ไซส์ใหญ่
สาธรล้วนๆเลย
อ๋อสาธรนะครับ
สาธรล้วนๆ
ไม่เป็นไรนะครับช่างน้องสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกป่าไม่มีใจถอดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
แต่นี่ไม้ป่าไอ้ไม้ล้อมอะบำรุงยาก
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่บำรุงยากมันขาดน้ำไม่ได้ไม้ล้อมอะ
ครับ
บางทีเราลดน้ำข้างบน
ข้างล่าง
บนผิวข้างล่างปวกไม่ถึงความชื้นไม่ถึงปวกกิน
ครับ
เนี่ย บางทีเราอยากจะต้นใหญ่เร็วแต่ที่ไหนได้มันก็มีข้อด้อยของมันข้อเสียของมันครับ
อืม นี่ปัญหาคือของของไม้ล้อมเนาะ
ครับใช่
อ๋อ
มันต้องเปิดให้ไหลแบบไหลไหลหยดหยดอะไรประมาณแต่อะไรเป็นครึ่งครึ่งวันอะไรอย่างนั้นโอเค
น้ำหยด อืม ก็ถือว่าเป็นห้องทดลองอีกห้องหนึ่งเนาะช่างน้องเนาะ
อะไรอย่างนั้นนะ ใช่ใช่
เราจะได้รู้ว่าปัญหาเกี่ยวกับไม้ล้อมเนี่ย
แต่ ไม้ล้อมเนี่ยยาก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  ยาก
เพราะนั้นต้นอ่อนๆดีกว่าเนาะเนี่ยแบบอย่างเนี้ย
แต่ยิ่ง เออถ้าอย่างเงี้ยมาตรฐานกว่า
ก้าวอ่อนๆเนี่ยปลูกรู้เรื่องเลยนะครับ
บางทีไม้ล้อมมาผมปลูกประดู่ล้อมนะแต่ประดู่ประดู่ที่ปลูก เล็กๆก็แซงก็มี
อ๋อ
แซงเลย
ครับ
แล้วลงทุนน้อยกว่ากันด้วยครับ
ครับ เนี่ยนะถ้าเราไม่ลงมือทำหรือว่าการมาปลูกเอง
ไม่รู้หรอกถ้าไม่ลงมือทำไม่รู้หรอกถ้านั่งคิดยังไงก็โลกสวย
ครับ
นั่งคิดยังไงคิดคิดจะถูกหวยวันละสิบครั้งก็คิดได้แต่ความเป็นจริงมันไม่ถูกหรอก
อย่างหนึ่งคุณก็คุณก็ไม่ซื้อด้วย
<laughs> ใช่
นะครับ
<laughs>
นี่ก็เป็นไอเดียนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการความผูกพันเนาะของช่างน้องในการชุมชนวัดโรงเรียนแห่งนี้เนาะแล้วก็ได้มาฝากไว้ในแผ่นดินกับคลิป
ครับ
อี พี นี้เป็นการมาอัปเดตนะครับสวนป่าสองไร่ตรงนี้เนาะ
ของโรงเรียน
ก็
บ้านหนองบัว
ไม้ป่าผสมผสาน
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้านะครับพี่น้องครับดาบก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าการสร้างสวนป่าบริเวณนี้ระหว่างวัดโรงเรียนชุมชนเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เป็นส่วนของโรงเรียนแล้วมันจะมีส่วนของวัดอีก
ครับ
ครับ
ยังมีส่วนของวัดอีกซึ่งช่างน้องก็ได้ไปปลูกไว้
มาดูอ่าครับครับ
หลายอย่างหลายชนิดเนาะ หลักๆก็คือการฝากไว้ในแผ่นดินไม้ป่าไม้แบบอยู่กันยาวๆเลย
ฝากไว้ในแผ่นดิน ครับ ครับ
นี่ระหว่างที่สวนระหว่าง สองไร่เมื่อสักครู่นี้นะพาช่างน้องมาอ่าแล้วก็ช่างน้องได้พาเดินมา ก็จะมีปลาปลายเนาะระหว่างนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นส่วนของวัด
อืมเป็นส่วนในส่วนของวัดเลยนะครับ ที่ด้านด้านหลังที่เห็นนี่ก็ของช่างน้องที่มาปลูกไว้นะครับมีประดู่แซมด้วยอะไรบ้างครับช่างน้องครับ
ที่โคนประดูมันก็จะเป็นต้นนางกวัก
อ่า
เนี่ยต้นนางกวัก
ใส่นางกวักเข้าไปด้วยนะครับ
ใส่นางกวัก
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะช่างน้องนะ
เพราะว่าความมุ่งหมายของของผมก็คืออยากจะให้มันเอ็น
ครับ
เอ็นหนีประดู
อืม
แต่นี้ที่เราเห็นส่วนมากก็คือต้นนางกวักเนี่ยมันจะตรงๆ แต่ที่เราปลูกโคนเนี่ยอยากต้องการให้มันเอ็น
ครับ
ให้มันเอ็นเอ็นมันจะได้สวยเลยประมาณนั้นนะครับ
แต่ที่เห็นนี่คือปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกัน
โอ้
แต่แต่นี่ล้อมมาปลูกแต่นี่ซื้อก้าเล็กมาปลูก
ครับครับอืม
แต่คนปลูกนี่คือพระอาจารย์
อ๋อ
พระอาจารย์เป็นคนปลูกแต่แต่ผมเป็นซื้อ
แต่ต้นไม้ช่างน้องหามานะครับ
อ่า ต้นนางกวักนี่พระอาจารย์เป็นคนปลูกแต่ผมเป็นคนซื้อมาให้
ครับ มีความหมายนะครับพี่น้องครับช่างน้องได้ปลูกต้นไม้นี่มีความหมายนะว่าการปลูกไปที่ปลูกคู่กันแบบนี้ปลูกไปเพื่ออะไร
อ่า
นะครับ
ครับ ไม่ใช่ปลูกให้มันแยกกันนะ
ครับครับ
ปลูกให้มันเอ็นต้องตีความหมายให้
ครับ
ให้ให้ให้ชัดด้วย
ที่เห็นระยะห่างนี้ก็ประมาณสี่ห้าเมตร
แปดคูณแปด
แปดใช่ไหมช่างน้อง
แปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปดนะครับพี่น้องครับเป็นแนว
ครับเพราะที่วัด ที่วัดเขามีเยอะก็เลยแปดคูณแปดเราต้องการความใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ ครับ จะเอาเนื้อไม้เลย
อ่า
นะครับแล้วความใหญ่ให้มันให้มันทันเวลาเนาะช่างน้องเนาะเราช้าไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เรียยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยต่อไปลูกๆหลานจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะนั้นเราลุยดีกว่า
ครับ
เป็นแนวรั้วเนาะช่างน้องเนาะ
อ่ามันเหมือนกับแบบอายุมากขึ้นวันเวลามันก็เหลือน้อยลง
ครับ เป็นแนวรั้วทางเข้าวัดมาเลยเนาะโอ้ยถ้ามันโตเป็นอุโมงค์เป็นยังไงช่างน้อง
ทางเข้าวัดเลย มันก็
นึกภาพแบบเราเห็นภาพเลยนะ
อ่าฮะ
เราในสายป่าเรามองในแง่แบบสายป่าเนี่ยเรามองภาพออกเลยนะครับเนี่ยนะฮะพี่น้องครับ
ครับ ต้นนางกวักก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าต้น
อืมในบริเวณวัดนี้
อ่าแต่ต้นประดู่ก็ประมาณสามร้อย
ครับ
สามร้อยกว่าต้น
อืม นี่นะ ต้นไม้ตอนนี้ผ่านไปไม่กี่ปีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไว้ดู นะครับ ผ่านไปห้าปีสิบปีมันจะเป็นยังไงนะครับร่มรื่นน่าดูบริเวณนี้นะครับ
บางหลุมก็ใส่คู่อะไรเงี้ย
อ๋อใส่คู่เลย
ใส่คู่เพื่อให้มันขึ้นคู่นะไม่ได้ให้มันแยกกัน
ครับ ให้มันไปพร้อมกันเลยไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ
<laughs> ครับ
ไม่ให้เป็นสุญญากาศ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยมันเพิ่งจะตั้งต้นได้
ครับ
มันเพิ่งโอ้โหแรงมากปีที่ผ่านมานี่แรงมาก
อืม ครับ
ขนาดต้นเออต้นเดิมทีต้องเป็นประดู
ครับ
ผมก็เลยมาปลูกต้น จามจุรีใส่อีก
ครับ
ต้นนี้จะเป็นมันจะเป็นต้นจามจุรีละ
อืม
ตรงนี้
กำลังสวยเลย
ครับ
บอกนะครับ
เพราะส่วนมากผมจะปลูกไม้ถาวรทีเดียวเลย ทีเดียวจบเลยประมาณนี้
อืมเอาให้จบงานเลย
จบงานเลย
นะครับ
ทีเดียว เนี่ย ข้างในนู้นผมซื้อกล้าไม้มาให้พระอาจารย์เป็นคนปลูกพระอาจารย์แกแกขยัน
ครับลุยเลย
ลุยแกก็ปลูก
นะครับ
ตะเคียนมั่งอะไรมั่งในนี้ครับ
นะครับ
พระอาจารย์แกแกก็รักต้นไม้ด้วยมันก็เลยไปกัน
ครับ ก็เป็นการแซมเนาะจากไม้เดิมที่ยังมีอยู่นะครับที่ยังรักษาอนุรักษ์ไว้อยู่เป็นมะค่าแต้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้องครับด้านในนะครับแล้วเราก็ปลูกเพิ่มไปโดยช่างน้องนะครับดำริ
ครับ ครับ
หาต้นไม้มาให้พระอาจารย์นะครับช่วยกันปลูกนะครับ
ครับ เพราะ
ก็คือหลักๆก็คือ
เพราะพระในฝนเพิ่งผ่านไปเนี่ยเพิ่งผ่านไป
ฝนแรก นะครับ
อ่าเพราะ
หลัก
พระในวัดก็ขยันด้วย
ครับ
ขยันผ่านมาทีไรเห็นแกตัดหญ้าเห็นแกรดน้ำอะไรเงี้ยครับ
หลักการง่ายๆในการปลูกต้นไม้ของช่างน้องคือฝนแรกเลย
ฝนแรกเลย
อย่าไปฝืนธรรมชาติ
โอ้โหฝืนยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย
<laughs>
อ่า
ครับ
ไม้มันพักเราไปปลุกให้มันตื่นอย่างเงี้ยยาก
อืม
ยาก เราเองเรายังพักต้นไม้มันก็พักแต่เราไปฝืนเขานั้นเหนื่อย
ครับ
ได้มันก็ไม่ได้เท่าที่ควรหรอกเหนื่อยเอาเวลาพักผ่อนก่อนดีกว่าผมว่านะ
รีบๆทำเนาะ
อ่า
โอเค
ต้นนี้จะต้องสวยมาดูพวกนี้จะ
ครับ
เพราะเราปลูกห้าง
ครับ
อ่าแปดแปดแปดคูณแปด
แปดคูณแปดเลย กะว่าไซส์นี่โอ้โหแบบได้เนื้อไม้เต็มๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เราได้มีโอกาสเจริญเติบโตนะครับก็จะ
ในส่วนในส่วนของวัดหนองบัว
ครับ ขอบคุณช่างน้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับผม